สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่เอคนรักพระสมเด็จทุกทกท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการคนรักพระสมเด็จ EP พิเศษครั้งที่238นะครับครั้งที่238นะครับช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร0 9 6 9 0 2 6 8 2 9นะครับ ID ดีลศูนย์เก้าหกเจนย์สองศูนย์สมะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับสนใจติดต่อได้เลยนะครับหรือเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะครับ EP นี้เป็น EP พิเศษนะครับแบ่งปันพัสสมเด็จเนื้อหากเก่าถึงยุคนะครับอง์ละ500บาทนะครับ EP ที่2 3 8นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่1นะครับ นี่นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับวัลลังนะครับองค์นี้นะครับเนื้อหาเก่าถึงยุคเลยนะครับนี่เก่าเก่าเลยนะครับนี่นะครับเก่าเก่าสวยสวยเดิมเดิมเลยนะครับนี่องค์นี้เก่าเก่าเลยนะครับพี่พี่ครับนี่ครับองค์นี้เก่าเก่าเลยครับหมายเลขหนึ่งนะครับองนี้นะครับนี่นะครับดูครับเก่าเก่าด้านหลังมีรอยหนอนด้นรอยปูไตเลยนะครับ นี่ครับองนี้ครับองที่หนึ่งนะครับนี่นะครับองค์ที่หนึ่งนะครับห้าร้อยบาททรงฟรีนะครับต่อมานะครับองค์ที่สองนะครับนี่ครับองค์ที่สองนะครับอง์นี้นะครับนี่ครับเก่าๆเลยนะครับดูนะครับนี่ที่สองนี่เก่าๆนะครับเกรดทะลุซุ้มนะครับ เก่าๆเลยนะครับพี ke ่ๆดูนะครับนี hum ่นี be ่ครับมีคาบน้ำมันตังอิ้วขึ้นเลยนะครับนี่ครับองค์ที่สองนะครับนี่เนื้อเก่าๆเลยนะครับนี่ครับองค์ที่สองนะครับนี่นะครับเก่าๆเลยนะครับต่อมาองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามนะครับองนี้นะครับนี่ครับเก่าๆเลยครับดูครับเม็ดมวลสารเต็มเลยนะครับองนี้นะครับเม็ดซุ้มกอนะครับเม็ดแร่รัตนชาตินะครับนี่ครับพวกเนื้อหมูเนื้อปูนเปลือกหอยนะครับนี่ครับองนี้เนื้อแก่น้ามันตังอิ้วนะครับเนื้อสวยนะครับองนี้ครับเนื้อตกผนึกเลยนะครับนี่เนื้อสวยเลยนะครับเนี่ย ครับองนี้นะครับหมายเลขสามนะครับนี่เก่าเก่าเลยนะครับนี่ครับหมายเลขสามนะครับองนี้นะครับต่อมาหมายเลขสี่นะครับนี <S <S ่ครับหมายเลขสี่นะครับนี่ครับเก่าเก่าเลยนะครับดูครับเม็ดแร่เม็ดเนื้อของปูนเปลือกหอยนี่เต็มเลยนะครับนี่ครับองนี้นะครับหมายเลขสี่นะครับ นี่ครับนี่ครับเก่าเก่าเลยนะครับเนี่ยนี่ครับโอ้โหดูครับเนี่ยพวกเนื้อปูเปลือกหอยนะครับแล้วก็เป็นพวกเม็ดมลสานกําแพงเพชรนะครับเนี่ยเต็มเลยนะครับนี่มลสานกําแพงเพชรนะครับเนี่ยนี่ครับเก่าเก่าเลยนะครับเห็นไหมครับเนี่ยนะครับตรงนี้นะหมายเลขสี่นะครับพี่พี่นะครับหมายเลขสี่นะครับ ต่อมาหมายเล็กห้านะครับนี่หมายเลขกห้านะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองนี้เอียงเล็กน้อยนะครับเกตทะลุซุ้มนะครับเนื้อเก่าถึงยุกนะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระครังนะครับเนื้อเก่าเลยองนี้เนื้อเก่าถึงยุกเลยครับเนี่ยนะครับเกตทะลุซุ้มนะครับนี่สวยๆเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆเลยครับพี่ดูครับเนี่ยนี่ครับนี่ครับโหยังเก่าเลยครับพี่นี่ครับเก่าๆเลยนะครับนะต่อมาเบอร์หกนะครับเบอร์หกนี่ครับเบอร์หกนะครับเก่าๆเลยครับเม็ดมวลสารเยอะนะครับ นี่เบอร์หกนะครับซุ้มนี้ยุบหดตัวเป็นเกลียวเลยนะครับนี่ครับนี่ครับนี่หมายเลขหกนะครับสมเด็จเนื้อสวยๆเก่าๆถึงยุคเลยนะครับเนี่ยนี่ครับดูครับเนี่ยโอ้โหเก่าๆเลยครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับโอ้โหยังเก่าเลยพ on ี่นะครับ hmm. ต่อมาเบอร์เจ็ดนะครับเบอร์เจ็ดนี่นะครับเบอร์เจ็ดองนี้นะครับนี่ครับโอ้โหดูครับเบอร์เจ็ดนะครับองนี้นะนี่พี่ๆดูครับนี่คาบไข่คับความเก่านี่ขึ้นทั่วองค์พระเลยครับเนี่ยนี่ครับพวกเม็ดมวลสารนะครับเม็ดแร่นะครับนี่ครับมวลสารแร่ต่างๆนะครับ นี่ครับโอ้โหเม็ดปูเปือกหอยเต็มเลยนะครับเนี่ยนี่ครับเก่าๆเลยนะครับเนี่ยเบอร์เจ็ดนะครับต่อมาเบอร์แปดนะครับเบอร์แปดนี่เป็นพิมพ์อ่าเขาเรียกพิมพ์ฐานแซมอกล่องนะครับพิมพ์ฐานแซมอกล่องนะครับเบอร์แปดนะครับนี่นะครับเก่าๆเลย นี่นะครับหมายเลขแปดนะครับนี่ครับหมายเลขแปดนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับนี่นะครับหมายเลขแปดนะครับต่อมาหมายเลขเก้านะครับนี่ครับเป็นลงรักนะครับลงชาติเก่าๆครับเนื้อแกร่งนะครับตรงนี้ครับเบอร์เก้านะครับ เนื้อแกร่งเลยนะครับพี่พี่นี่ครับมีลักมีชาติเก่าๆแดงๆแบบนี้นะครับนี่ครับเบอร์เก้านะครับนี่ครับเนื้อแกร่งนะครับเนื้อแกร่งมากนะครับบูชาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับรวมจัดส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางได้นะครับส่งฟรีนะครับนี่ครับส่งฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางได้นะครับนี่ครับ อ่าเนี่ครับเบอร์เก้านะครับต่อมาเบอร์สิบนะครับเบอร์สิบนี่เป็นเนื้อเขียวนะครับเป็นเนื้อสีเขียวแบบนี้ครับอ่าเขาเรียกเนื้อเขียวก้านมะลินะครับหลังอักษรจีนนะครับนี่หลังอักษรจีนนะครับเก่าๆเลยนะครับพี่ๆครับเก่าๆเลยนะครับเนี่ยหลังอักษรจีนนะครับ ครับออกเก่าเลยนะครับนะเบอร์สิบนะครับต่อมาเบอร์สิบเอ็ดนะครับนี่เบอร์สิบเอ็ดเป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับพี่นะครับเป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับองนี้นะครับเนื้อแกร่งนะครับแก่ปูนเปลือกหอยนะครับนี่เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับสมเด็จไกเซอร์นะครับนี่ครับ เกามากครับองนี้ครับเนื้อแกร่งเลยนะพี่เนื้อแกร่งเลยนะองนี้นะนี่เบอร์ที่สิบเอ็ดนะครับไกเซอร์ต่อมาเบอร์ที่สิบสองครับนี่ครับวัดระคังพิมพ์ฐานแซมคู่นะครับหูปะบ่านะครับเนื้อออกเขียวก้านมรินะครับหูปะบ่านะครับเนื้อออกเขียวก้านมรินะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับเนื้อออกเขียวก้านมริครับพี่นี่มีมวลสารนะครับ นี่ครับเก่าๆสวยๆนะครับพี่ๆครับนี่เก่าๆสวยๆครับพี่เนื้อเขียวก้านมารีนะครับพี่ๆครับเนื้อสวยเก่านะครับถึงยุคนะครับเนี่ยเนื้อแกล้งเก่าๆนะครับนี่นะครับพี่ๆครับต่อมาเบอร์ที่สิบสามนะครับนี่นะครับเบอร์ที่สิบสามนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับวันนี้เกตดทะลุซุ้มนะครับเนี่ย เกตารุซุ้มนะครับพิมพ์ใหญ่วัาละครั้งนะครับนี่ครับพี่พีครับเก่ามากครับนี่นะครับพี่พี่ดูครับเนี่ยเขาเก่าเลยครับนี่ครับเก่าๆสวยๆนะครับพี่พีครับนี่ร้อยนอนด้นรอยปูไตด้านหลังนี้เต็มเลยนะครับนี่ครับ เบอร์ที่สิบสามนะครับต่อมาเบอร์ที่สิบสี่นะครับเบอร์ที่สิบสี่นะครับตรงนี้นะครับนี่เบอร์ที่สิบสี่นะครับนะครับเก่าๆเลยพี่ครับดูครับ เบอร์ที่สิบสี่นะครับองนี้ครับมีเม็ดมวลสารอยู่สองเม็ดครับด้านหลังนี่ครับต่อมาเบอร์ที่สิบห้านะครับต่อมาเบอร์ที่สิบห้านะครับองนี้นะครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับนี่เก่าๆเลยครับพิมพ์ลุงพุทธนะครับพี่ครับนี่เกตทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับพี่เก่าเลยนะครับนี่ครับเบอร์ที่สิบห้านะครับองนี้นะครับบูชาองค์ละห้าร้อยบาทนะครับนี่เบอร์ที่สิบห้านะครับต่อมาเบอร์ที่สิบหกนะครับนี่ครับเบอร์ที่สิบหกนะครับองนี้นะครับ เกททะลุซุ้มนะครับเนื้อสวยมากครับตรงนี้ครับนี่ครับเนื้อสวยนะครับนี่ครับพิมพ์ทรงสวยเลยนะครับนี่ครับหลังกาบหมากนะครับเป็นหลังลายกระดานกาบหมากแบบนี้นะครับเนี่ยหลังลายกระดานเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆครับต่อมาเบอร์ที่สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับพิมพ์ปกโพนะครับโอ้เนือเก่าๆเลยครับพี่ดูครับนี่โอ้โหดูครับนี่เม็ดบอลสารกเก่าเลยครับเนี่ยนี่ครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับองค์ที่สิบเจ็ดนะครับนี่ครับนี่องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ นี่ครับองค์ที่สิบเจ็ดนะสวยสวยเลยนะพี่นะปกโพนะครับนี่ต่อมาเบอร์ที่สิบแปดนะครับเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับนี่ครับพิมพ์เส้นได้นะครับนี่ครับพิมพ์เส้นได้ปกโพนะครับเอ้ไม่ใช่อ่าพิมพ์เส้นได้นะครับวัลคังนะครับนี่ข้าวน้ํามันทังอิวขึ้นเลยครับเนี่ย เก่าเลยครับนะพิมพ์เส้นได้ใหญ่นะครับองนี้วัลขังนะครับน oh <imer> ี่วัคขังเส้นได้นะครับต่อมาเบอร์ที่สิบเก้านะครับนี่เบอร์ที่สิบเก้านะครับองนี้นะครับนื้อเก่าเลยครับองนี้ครับวัลังนะครับนี่ครับพี่ๆเนื้อเก่าแก่เลยครับเนี้ยองเนี้ยนี่ครับเก่าเก่าเลยนะครับองนี้นะครับ ครับเบอร์ที่สิบเก้านะครับนี่เก่าเลยครับเบอร์ที่สิบเก้านะครับต่อมาเบอร์ที่ยี่สิบนะครับต่อมาเบอร์ที่ยี่สิบนะครับตรงนี้นะครับนี่ครับโ้อย่างสวยอย่างเก่าเลยครับพี่ตรงนี้ครับ เนื้อขาบแป้งขึ้นเลยนะครับเนี่ยนะครับหมวนสารซุ้มกอนะครับนี่เก่าๆเลยครับนี่นะครับสวยๆเก่าเเลยนะครับนี่ครับเบอร์ที่ยี่สิบนะครับองนี้นะครับเก่ามากครับต่อมาเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับ ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลครับ Hello, ครับปิดไปแล้วครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมติดตัวนาอยู่นะพี่นะเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับไม่เหลือแล้วครบวับพี่ครับเดี๋ยวผมโทรกลับพี่เดี๋ยวผมโทรกลับได้ไหมพี่ครับครับ ต่อมาเบอร์ยีิบเอ็ดนะครับพี่นี่ครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับองนี้นะครับนี่นะครับสวยๆเลยครับพี่นี่ครับนี่ครับเนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับพี่นี่ครับ นี่ครับเป็นเขียนเจ้าสัวแบบนี้ครับด้านหลังครับแล้วเนื้อเก่ามากเลยนะครับพี่องนี้นะเนื้อเก่ามากเลยนะครับเนี่ยเนื้อเก่ามากเลยครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับต่อมาเบอร์ยี่สิบสองนะครับนี่ครับเบอร์ยี่สิบสองครับดูครับมวนสารเตไมเลยครับเนี่ยน่ครับเบอร์ยี่สิบสองนะครับนี่ครับเก่าเก่าเลยนะพี่นะ นี่ครับเนี่ยมวลสารเต็มเลยพี่เนี่ยพวกเม็ดมวลสารเม,รดมร็ดดำเม็ดแดงนะครับเก่าๆเลยครับเนี่ยต่อมาเบอร์ยี่สามนะครับนี่เบอร์ยี่สิบสามนะครับนี่ครับเก่าๆเลยครับดูครับ นี่ครับเบอร์ยี่สิบสามนะครับองที่ยี่สิบสามนะครับนี่ครับองที่ยี่สิบสามนะครับต่อมาองที่ยี่สิบสี่นะครับเป็นเนื้อหยกนะครับองที่ยี่สิบสี่เป็นเนื้อหยกนะครับนี่ครับสวยแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อยกนะครับสวยนะครับกลัมาเบอร์ที่ยี่สิบห้านะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ลุงพุทธนะครับองนี้เป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับนี่ครับเบอร์ที่ยี่สิบห้านะครับ อมาเบอร์ยี่สิบหกนะครับองนี้นะครับพี่นี่ครับองที่ยี่สิบหกนะครับองนี้นะโอ้โหเนื้อยังเก่าเลยพี่ครับองนี้ครับนี่ครับองนี้ครับยังเก่าเลยพี่ครับโอ้โหเก่ามากๆเลยครับองนี้ครับนี่ครับโอ้โหเก่ากึกเลยครับพี่นี่ครับ นี่ครับโอ้โหต่อมาเบอร์ยีิบเจ็ดนะครับเหนียวนี้ที่ยี่สิบเจ็ดนะครับดูครับพี่โอ้โหสวยๆเก่าๆเ,เลยครับพี่นี่ครับ นี่ครับโอ้โหดูครับอเก่าเลยพี่ครับนี่ครับนี่นะเบอร์ยี่ิบเจ็ดนะครับต่อมายีิบแปดนะครับนี่ครับองค์ที่ยี่สิบแปดนะครับนี่ครับยังเก่าเลยครับเนี่ยนี่ครับ นี่ครับเบอร์ที่ยี่สิบแปดนะครับต่อมาองค์ที่ยี่สิบเก้านะครับลิ้นลิ้นพันแล้วนะครับต่อมาองค์ใหม่เลขยี่สิบเก้านะครับเมื่อกี้ลิ้นพันเลยนะพี่นี่ครับมีค่าแป้งเดิมๆครับตรงนี้เนื้อเก่าถึงยุคเลยครับพี่ เนื้อเก่าถึงยุคนะครับมีข้าวน้ำมันตังอิ้วมีข้าวแป้งเดิมๆด้วยนะครับเนื้อเก่านะครับแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับนี่ครับเบอร์ยี่สิบเก้านะครับต่อมาเบอร์สามสิบนะครับนี่ครับโอ้โหแตกรายงานเลยครับพี่นะครับหมายเลขสามสิบนะครับ นี่สวยๆเ,เก่าๆเลยครับเนี่ยนี่ครับนี่ครับต่อมาหมายเลขสามสิบเ็ดนะครับนี่ครับมหมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับ นี่ครับโหเก่าๆเลยพี่ดูครับเนี่ยนี่ดูมอาสรนะครับนี่ยังเก่าเลยครับเนี่ยนี่ครับเบอร์สามสิบเอ็ดนะครับต่อมาเบอร์สามสิบสองนะครับนี่นะครับนี่ครับเบอร์สามสิบสองนะครับ ครับเกาๆสวยแบบนี้เลยพี่ครับนี่ครับมวลสารมีอยู่นะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับต่อมาเบอร์สามสิบสามนะครับพี่เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับนี่ครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับโอ้โหเก่าๆแบบนี้เลยครับเนี่ยนะครับนี่ครับเนื้อยุกต้นนะครับแบบนี้ครับเนื้อยุกต้นนะครับเบอร์สามสิบสามนะครับต่อมาเบอร์สามสิบสี่นะครับนีเบอร์สามสิบสี่นะครับ นี่ครับองนี้นะครับเบอร์สามสิบสี่นะครับนี่ครับนี่ต่อมาเบอร์สามสิบห้านะครับนี่ครับองนี้ครับหมายเลขสามสิบห้านะครับ เนือ้อเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่นี่ครับเบอร์สามสิบห้านะครับวงนี้นะครับนี่ครับต่อมาเบอร์สามสิบหกนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มนะครับ นี่ครับต่อมาหมายเลขสามสิบเจดนะครับองค์ละแปดร้อยบาทนะครับหมายเลขสามสิบเจดถึงหมายเลขสี่สิบนะครับองค์ละแปด้ยบาทนะครับ นี่ครับหมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับองค์ที่หนึ่งนะครับนี่แปดร้อยบาทนะครับนี่ครับเพราะว่าเช่ามาคนละราคากันนะครับนี่ครับปกติขายอยู่พันหนึ่งนะครับปกติปล่อยอยู่หนึ่งพันนะครับแต่นี้มาจัด EP พิเศษให้พี่ๆนะครับเอาแปดร้อยบาทนะครับองค์นี้ราคาเช่ามาแพงกว่านะครับนี่ครับ พิมพ์เจดีนะครับวัละคังนะครับองนี้ครับนี่ครับแปดร้อยบาทนะครับเบอร์สามเจ็ดนะครับต่อมาเบอร์สามแปดนะครับเป็นพิมพ์เกตชัยโยเจ็ดชั้นนะครับนี่เป็นพิมพ์เกตชัยโยเจ็ดชั้นนะครับนิยมนะครับองนี้นะครับนี่ครับนี่ครับด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเบอร์สามแปดนะครับต่อมาเบอร์สามเก้านะครับนี่นะครับพิมพ์ฐานแซมนะครับองละแปดร้อยบาทนะครับนี่ครับนี่ครับ ต่อมาเบอร์สี่สิบนะครับพิมพ์เจดีนะครับนี่ครับเบอร์สี่สิบนะครับแปดร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับ0969026829นะครับ ID ไลน์0967240203มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับแบ่งปันองค์ละ500บาทส่งฟรีทุกรายการนะครับพี่นะครับวันนี้ต้องขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ